กลุ่มผู้เข้ารับการอบรมจากสปป.ลาวได้เรียนรู้พื้นฐานเทคโนโลยีรถไฟในโครงการอาชีวศึกษา โดยโครงการนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านรถไฟในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลักสูตรนี้จัดขึ้นที่นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน สถานีปลายทางของรถไฟจีน-ลาว นับตั้งแต่โครงการรถไฟจีน-ลาวเริ่มดำเนินการในปลายปี 2021 สปป.ลาวได้เล็งเห็นความสำคัญของบุคลากรสายงานนี้จึงส่งบุคลากรมาร่วมอบรมตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา ผู้เข้ารับการฝึกอบรม 40 คน มีเป้าหมายที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถไฟชุดแรกของสปป.ลาว พวกเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการเรียนรู้ตามเนื้อหาหลักสูตร เช่นการใช้งานอุปกรณ์นิรภัย การแก้ปัญหาหัวรถจักร โดยมีการอบรมภาคสนามกับการรถไฟคุนหมิงด้วย
我学到了很多
บุญทวีจำปาทองผู้เข้าร่วมอบรมบอกว่าได้เรียนรู้หลายเรื่องทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
知识。
เช่นส่วนประกอบของเครื่องยนต์และวิธีการขับรถไฟ ขณะที่คำพุทธชัย กรทอง
I will bring all the professional knowledge of literature back to Laos and cultivate more railway specialists for my country,
ผู้เข้าร่วมอบรมอีกคนก็ บอกว่าจะนำความรู้ไปถ่ายทอดยังบุคลากรคนอื่น
which hopefully can contribute to the better operation of the China.
เพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญ ด้านรถไฟให้กับสปป. ลาว และอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนารถไฟจีน-ลาวต่อไป อาจารย์วิทยาลัยเทคนิค อาชีวศึกษารถไฟคุนหมิงบอกว่าผู้เข้าร่วมอบรมมีความมุ่งมั่นอย่างเต็ม
Though they don't have any experience in railway sector, they are diligent and hardworking.
ที่ แม้จะไม่มีประสบการณ์ด้าน
I believe they will become pioneers in the sector or even masters in their country in the near future.
นี้มาก่อน แต่ทุกคนขยันและ ทำงานหนัก พวกเขาเป็นบุคคล สำคัญที่จะช่วยบุกเบิกงานสายนี้ เมื่อวันที่ 13 เมษายน การรถไฟจีน-ลาวเปิดตัวบริการข้ามพรมแดน ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางและการค้าระหว่างสองประเทศอย่างมาก